ก็มาต่อใน part ที่ 3 นะครับ กับการทดลองฉี มีคนบอกว่าตัวทองกันได้ไหมPDA
Hatred is a double-edged sword.
กดตัวหินนะครับ
Do not oppose when you can redirect.
ตีปั๊บกันไม่ได้ครับ ไหลเหมือนเดิม นะครับ โอเคต่อมาเรื่องของ cooldown ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ตีทีหนึ่งธรรมดา ก็เลือด2,001นะครับ เหลือ1,100ก็ประมาณ1,100นะครับ ถ้าตีต่อ หลังจากเลือด
These wars already have enough energy feeding them.
ไม่เต็มนะครับ จะได้1,100เหมือนเดิมไหม ก็1,100เหมือนเดิมนะครับ ไม่ขึ้นกับเลือด จะตีตอนไหนก็ตามนะครับ เลือดเท่าไหร่มันก็โดน1,100เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราตีต่อเนื่องเนี่ย มันทีแรก1,000ทีสอง1,000ใช่ไหมตีสามทีไม่ได้ 1,500นะครับ
The moment is right.
คือถ้าแบบนับเบิ้ลเนี่ยมันต้องตายถูกปะ แต่ว่ามันไม่ตายเห็นไหมก็คือมันไม่ได้ตีทีละพันมันตีทีละ150กว่าเนี่ย แล้วก็ debuff ของมันเนี่ยไอเอฟเฟกของมันเนี่ยเท่ากับ1,000ถ้าเราตีทีที่2นะครับ มันก็บวกไป100เดียว แล้วก็บวกวิเพิ่มนะครับ
You can't always choose what happens,
ผมจะตี ให้ดูนะครับ แล้วก็ดูที่พีเดเนี่ย
but you can choose your reaction.
เห็นไหม ชาร์จมัน3 วิอ่ะพอตีไปใหม่ ชาร์จมันก็ขึ้นไป3ใหม่นะครับถ้าโดนตีต่อเนื่องเนี่ย มันก็ไม่ได้เบิ้ล damage ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไอ้นั่นอยู่ดีอ่ะแบบตีทีนึงปุ๊บถอยมา
A careful decision.
แล้วไปตีอีกทีนึงแม่งก็แบบ ทีละพัน <laughs> เนี่ยก็พันไหมล่ะ เว้น3วิตีทีนึงเว้น3วิตีทีนึงแม่งก็โดนจุกนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้โกงขนาดนั้น อันนี้ออกมาทดลองขำๆไงไม่ใช่ออกมาทดลองให้ดูนะครับว่า